รายได้ YouTube เพิ่มขึ้น 30% จากการที่ผมทำสิ่งนี้ครับ เมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับพี่น้องผมเนี่ยพอดีพอดีเกิดความโลภอยากจะได้เงินมากขึ้นเพราะว่า Shopee เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณลงคลิปได้ยอดเท่านี้นะคุณจะได้เงินเพิ่มผมก็เลยหันไปทำคลิปสั้นเพิ่มซะเลยนะโดยที่ผมนะครับจัดหนักเลยนะลงไปในเดือนนั้นเนี่ยทั้งหมด30คลิปนั่นเองนะครับแล้วก็คลิปสั้นของผมเนี่ยแต่ละคลิปนะครับพี่น้องเรียกได้ว่าความยาวเนี่ยมันอยู่แค่คลิปละประมาณ2นาทีเท่านั้นแล้วก็ใช้เวลาทำแบบที่พี่น้องเห็นอย่างนี้นั่นแหละ10นาทีเองนะแล้วก็ผมก็เอาคลิปสั้นที่ผมทำเนี่ยนะครับลงทุกวันเลยวันละคลิปแล้วก็ช่วงเวลาที่ผมแนะนำนะ แนะนำให้พี่น้องลงช่วง หลังเที่ยงจะมียอดดีกว่านะครับผม นะเสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของคลิปสั้นนะครับเนื้อหาสำคัญมากๆนะครับ แนะนำว่าพี่น้องเนี่ยจะต้องทำเนื้อหาให้มันสอดคล้องกับคลิปยาวด้วยไม่ใช่คลิปสั้นเลี้ยวซ้ายคลิปยาวเลี้ยวขวาแบบนี้มันไม่ work แน่นอนนะครับผม นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องอาจจะสงสัยว่าโอ้โห ไปดูยอดรายได้จากคลิปสั้นแล้วเนี่ย ต้องอุทานว่าตะเถนยายชีทำไมรายได้มันน้อยจัง แล้วรายได้มันเพิ่มขึ้นได้ 30% ยังไงล่ะครับ ผมจะบอกให้นะครับพี่น้องว่า ลองสังเกตดูดีๆนะครับ พี่น้องเนี่ยเวลาที่มาดูคลิปสั้นผมแล้วเนี่ย แล้วกลับไปที่แอป YouTube ตามปกตินะพี่น้องจะเจอคลิปใครครับ ก็คลิปผมอีกนั่นแหละ เรียกได้ว่าทั้งสั้นทั้งยาวลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยระบบ AI ส่งให้พี่น้องดูทั้งหมดเลยเพราะว่าพี่น้องเคยดูคลิปสั้นผมแล้วนั่นเองนี่คือเหตุผลนะครับว่าตัวคลิปสั้นเองเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นแบบตรงๆแต่มันเป็นการช่วยทางอ้อมนะครับก็คือจะไปเรียกลูกหลานเหลนโหลนส่งไปให้กับพี่น้องได้ดูคลิปอื่นทั้งคลิปยาวแล้วก็ไลฟ์สดแบบนี้ผมก็เลยมีรายได้จาก YouTube เพิ่มขึ้นถึง 30% นั่นเองในเดือนกันยาที่ผ่านมานะ ท่านไหน ไม่เชื่อไม่เป็นไรผมอยากจะแค่ให้ลองดูนะครับถ่ายทำแบบที่ผมทำเลย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับพูดตรงไปตรงมานะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยผมว่ามันคุ้มค่ากับการลองนะครับท่านไหนที่อยากจะลองทำบ้างแล้วคิดว่าทำได้แน่นอนพิมพ์หมายเลข7ลงไปในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ